สวัสดีครับพอดีได้รับคำถามเข้ามาเกี่ยวกับการทำวิดีโอ before กับ after นะครับคือก่อนและหลังเกรดสีอะไรอย่างนี้เผื่อเราอยากจะเอาผลงานของเราไปโชว์ว่าแบบก่อนแต่งสีกับหลังแต่งสีเป็นยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้ดูทั้งใน Premiere Pro แล้วก็ Davinci Resolve เลยละกันนะครับแบบง่ายๆ จริงๆก็คงจะมีวิธีทำหลายแบบแหละ แต่นี้ผมว่าก็ค่อนข้างง่ายหนึ่งนะครับก็อ่ะเริ่มเลยละกันเอา Premiere Pro ก่อนนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมแต่งสีอะไรไว้สักอย่างแล้วนะครับก็แบบเหมือนก็แต่งมั่วๆไปเพื่อเป็นการเหมือนใช้ไว้สาธิตเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมลองปิด Lumetri Color ที่แต่งไปเนี่ยอ่านี่ก็คือหลังใช่ไหมครับอันนี้คือก่อน ทีนี้สมมุติเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปตรงไหนก็ได้เลยของคลิปที่เราอยากจะให้มันแบบว่าเปลี่ยนจาก before ไปเป็น after ใช่ไหมครับอ่าสักตรงนี้แล้วกัน เราก็กดตัดก็ได้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือ razor tool หรือจะกด control K ก็ได้ มันก็จะตัดคลิปของเราเป็น สอง ส่วนนะครับ ทีนี้ผมกด V กลับเป็นตัวเลือก แล้วก็เลือกคลิปข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็อันข้างหน้าเนี่ยผมก็จะ delete Lumetri Color ออกไป ก็คือ delete effect การแต่งสีของเราออกไปนะครับ เพราะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ก่อนแต่งสี คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หลังแต่งสีแล้วใช่ไหมครับ โดยที่ตรงเชื่อมตรงกลางเนี่ยมันก็จะต่อกันไปเลยนะครับ อ่ามามันก็จะต่อกัน ทีนี้เราก็แค่เอา transition เนี่ยอะไรก็ได้เลยมาใส่ระหว่างกลางเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอันที่จะเห็นกันบ่อยๆ มากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นอันที่เรียกว่า wipe นะครับ W I P E พิมพ์เข้าไปตรง effect ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาอ่าเอาอัน wipe ธรรมดานี่แหละนะครับ ลากเข้าไปใส่ตรงระหว่างกลาง นะครับ ทีนี้ถ้าผมซูมเข้าไปเนี่ย กด alternate ค้างไว้แล้วก็ใช้ mouse wheel ซูมเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าตอนเนี้ยมันมี effect wipe แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมลองเลื่อน playhead ไปเนี่ยจะสังเกตว่าเห็นไหมครับ พอเลื่อนไปปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนจาก คลิปต้นฉบับที่ยังไม่ได้แต่งสี ไปเป็นคลิปที่เราแต่งสีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไอ้ transition ตรงเนี้ยครับเราก็สามารถมาเลือก option ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ อย่างสมมุติเวลาที่มันค่อยๆ เปลี่ยนเนี่ยเราก็เลือกได้ว่ามันจะเปลี่ยนเร็วขนาดไหนนะครับ อย่าง default เนี่ยถ้าเราคลิกเข้าไปจะสังเกตว่ามันใช้เวลา เจ็ด เฟรมนะครับ เราอยากจะให้นานกว่านั้น เราก็คลิกแล้วก็ลากไปก็ได้ เอาสักอ่าสองวินาทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันก็จะค่อยๆ fade เนี่ยช้าลงนะครับ มันก็จะแบบใช้เวลา สอง วินาทีในการ transition ระหว่างต้นฉบับ ไปเป็นอันที่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมเราจะเอา ห้า วินาที สาม วินาทีอะไรก็ได้เลย เสร็จแล้วเราจะให้มันมีขอบด้วยก็ได้นะครับ อย่างสมมุติตอนนี้จะสังเกตว่ามันไม่มีขอบเวลาที่มัน transition จากอันหนึงไปอีกอันหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเราคลิกตรงเนี้ยแล้วเราไปบอกว่า border width เนี่ยคือความหนาของขอบนะครับ เราจะเพิ่มขึ้นไปเลยก็ได้นะครับอ่าสมมติยิ่งเพิ่มเนี่ยมันก็จะยิ่งหนานะครับอาจะหนาสุดๆเลยก็ได้ก็แล้วแต่เรา สีของขอบก็ได้เหมือนกันนะครับ จะแทนที่เป็นสีดำจะเอาเป็นสีขาวหรือว่าสีอะไรเลยก็ได้นะครับ แล้วเราส่วน reverse เนี่ยแทนที่มันจะ wipe จากทางนี้ไปทางนี้ มันก็จะ wipe จากทางนี้กลับมาทางนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ effect transition เนี่ยเราจะใช้อะไรเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ wipe แบบนี้จะใช้แบบว่าค่อยๆ fade ใช้ dissolve อะไรก็ได้ ก็ลองไปเล่นๆดูนะครับ ซึ่ง effect video transition เนี่ยสมมุติถ้าเราไม่พิมพ์อะไรเข้าไป เราก็ไปเลือกตรง video transition ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต่างๆ ที่มีไว้สำหรับการเปลี่ยนจากคลิปหนึ่งไปคลิปหนึ่งอันนี้ก็เป็นการทำ before and after ง่ายๆใน Premiere Pro นะครับ เผื่อจะไปใช้แบบเป็นเหมือน show reel เป็น portfolio ของเราอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปทำใน Resolve บ้างนะครับ ซึ่งหลักการก็เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เผื่อเดี๋ยวบางคนจะสงสัยสำหรับใน davinci Resolve เนี่ยก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เราก็มาตรงสมมุติเรามีคลิปอยู่ใน timeline ของเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองแต่งสีเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นี่ผมก็มาตรง node แรกแล้วก็อาจจะใส่อะไรเข้าไปมั่วๆเลยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ทีนี้ สมมุติถ้าเรากลับมาที่ timeline ของเราเนี่ย มาที่แท็บ edit เนี่ย ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนใน Premiere Pro นะครับ เราก็มาตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะให้ เป็นส่วนที่แบบว่าเปลี่ยนจากคลิป before เป็น after นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือตัดเหมือนกันนะครับ ตัดคลิปไปนะครับเสร็จแล้วพอเราตัดคลิปปั๊บเนี่ย เราก็จะมีคลิป สอง อันใช่ไหมครับ ถ้าเรากลับไปที่ color tab เนี่ยอตอนนี้เราก็จะมีคลิป สอง อันแล้ว อันนี้ก็คืออันหลัง อันนี้ก็คืออันหน้าใช่ไหมมันก็จะเหมือนใน timeline จะมีอันหลังอันล่าอันหน้า เพราะฉะนั้นใน color tab เนี่ย อันอันหน้าเนี่ยผมก็จะลบ ไอ้ node ที่ใช้แต่งสีออกไปนะครับ กด delete ปุ๊บเราก็กด alternate S สร้าง node ขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีคลิปอันนึงที่ยังไม่ได้แต่งสีนะครับ แล้วก็คลิปอันหลังเนี่ยที่แต่งสีแล้ว ซึ่งเวลาเราจะทำให้มัน fade ระหว่างอันแรกไปอันที่สองเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยเหมือนใน Premiere Pro เลยใช่ไหมครับเราก็จะมาเลือกตรง transition นะครับ ซึ่งมันก็จะมี toolbox อยู่ตรงนี้นะครับของ davinci Resolve เนี่ย สังเกตว่ามันจะมี video transition เนี่ยให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง transition ที่ใช้กันเห็นใช้กันบ่อยสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว edge wipe นะครับ ก็ลงมาข้างล่างสักนิดหนึ่งตรง edge wipe ตรงนี้แล้วก็ลากไปใส่ตรงระหว่างกลางเหมือนกับใน Premiere Pro เลยนะครับ แต่ทีนี้สังเกตนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยมันจะ wipe เนี่ยจะ transition จากบนขึ้นมาข้างจากล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถเลือกได้ว่ามันจะให้เป็นทิศทางไหนใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราคลิกตรง effect ตรงเนี้ย ตรง transition ของเรานะครับ แล้วมาคลิกตรง inspector ตรงเนี้ยมันก็จะเปิด option ต่างๆขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าไอ้ตัว edge wipe เนี่ยตอนนี้ angle มันอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมครับเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบ องศานะครับอ่าทีนี้มันก็จะ wipe จากนะครับจากซ้ายไปขวาละนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากให้มันจากขวามาซ้ายอะไรเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ หรือ สามร้อยหกสิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วขอบเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน เหมือนใน Premiere Pro เลยนะครับ border เนี่ยก็จะให้มันนะครับกว้างแค่ไหนเราก็เลือกได้เลย สีเนี่ยก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็คล้ายๆกับใน Premiere Pro เลยนะเพราะนั้นอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการทำวิดีโอ before กับ after นะครับ เผื่อจะไปทำ portfolio แบบง่ายๆ ทั้งใน Premiere Pro แล้วก็ davinci Resolve นะครับ ก็หวังว่าจะพอตอบคำถามได้สำหรับใครที่กำลังสงสัยอยู่นะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วหวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ